สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ คลิปนี้ค่ะดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่มีให้นำไปปรับใช้ทุกวันค่ะ สีมงคลนะคะ สีมงคลวันจันทร์นี้เรื่องความรักความสัมพันธ์ใช้ฟ้ากับน้ำเงินเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการงานความสำเร็จจะเป็นสีเขียวค่ะ การเงินโชคลาภต่างๆก็สีเขียวเช่นเดียวกัน ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีแดงนะคะ แม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะทุกไลค์ทุกแชร์ทุก สิ่งทุกอย่างทุกการติดตามนะคะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์เพียงแต่ว่าอาจจะตอบได้ไม่ครบถ้วนนะคะก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ เราจะมาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณ122ค่ะ122เรื่องการงานวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งพอสมควรนะคะนะมันเหมือนกับว่าเป็นวันที่คุณเองคุณต้องคิดคุณต้องใคร่ครวญคุณต้องประเมินแผนงานกันอีกรอบหนึ่งว่า เราจะทำยังไงเพื่อให้ทุกอย่างมันก้าวหน้าทำยังไงเพื่อให้ทุกอย่างมันไปได้ดีมันเติบโตมากกว่านี้บางทีคุณอาจจะต้องแบบว่าคิดอะไรที่มันนอกกรอบหรือทำอะไรที่มันแหวกแปลกไปกว่าเดิมแปลกไปกว่าที่เคยทำ หรืออาจจะบ่งบอกถึงบางท่านนะคะต้องทำงานแบบไม่มีเวลาไปไหนเลยนะคะงานดึงคุณให้อยู่กับที่มันเหมือนกับว่า คืองานรัดตัวนะคะเอาง่ายๆแบบนี้ก็ได้งานรัดตัวบางทีคุณอาจจะต้องมาคิดมาพิจารณาว่าที่ผ่านมาเรา <laughs> โอเคหรือยังเราวางแผนดีไหมหรือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรหรือเปล่ามันอาจจะต้องมาพลิกสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะด้วยการประเมินแล้วก็วางแผนให้ดีมากกว่าเดิมนะอันนี้ก็ฝากคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราแหละนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็งานเยอะพอสมควรเนาะ เรื่องการเงินนะคะก็เงินมาจากความสำเร็จของงานมาจากความทุ่มเทมาจากความขยันขันแข็งความเอาจริงเอาจังของคุณนั่นแหละนะทำงานเยอะเงินก็จะได้เยอะด้วยงานสำเร็จเงินก็มาตามนั้นนะคะในขณะเดียวกันอาจจะมีรายจ่ายที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนรายจ่ายอาจจะเกินจากงบประมาณที่คุณตั้งไว้หลายๆท่านก็จะบอกว่าวันนี้เราจะใช้เงินแต่ละวันเท่าไหร่เท่าไหร่วันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกินไปบ้างนะแต่แม่หมอยังเชื่อว่าตัวคุณสามารถบริหารจัดการได้นะคะเราไปมุ่งในเรื่องของการทำงานให้มันก้าวหน้าดีกว่าเงินมันก็จะได้มากขึ้นด้วย ส่วนความรักยังนิ่งๆนะคะคนโสดก็จะไม่ได้สนใจอะไรอาจจะด้วยเรื่องงานที่เยอะหรืองานรัดตัวนะแล้วก็คนที่เข้ามาคุยก็จะเป็นได้แค่เพื่อนนะคุณก็ไม่ค่อยอยากสนใจอะไรใครสักเท่าไหร่ ท่านไหนที่อยู่ในสถานการณ์แอบ <coughs> รักแอบชอบนะคะแอบรักแอบชอบแอบมองก็ยังแอบอยู่นะคะเขายังไม่ได้ ให้ความสำคัญกับเรายังมองไม่เห็นความรู้สึกของเราสักเท่าไหร่ นะก็ต้องรอกันต่อไป คนมีแฟนมีคู่อาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยนะคะจุกจิกแบบลิ้นกับฟันนะคะนะก็คือกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆจากการพูดคุยที่มัน บางทีมันก็ไม่เข้าหูกันเท่าไหร่บางทีแฟนพูดอะไรทำอะไรอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรือตัวคุณก็เช่นเดียวกันนะก็พยายามที่จะปล่อยวางแล้วก็เรื่องบางเรื่องก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากไม่ต้องไปจับผิดกันนะคะประคับประคองกันไปดีกว่า สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงถ้าจะมีก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับคนที่ทำงานเยอะคนที่ทำงานหนักอาจจะนั่งโต๊ะนานไปนิดนึงนะคะมีปวดหัวมีไมเกรนบ้างหรือบางทีอาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่ มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับแบบช่องท้องนะคะนะกรดแก๊สในกระเพาะโรคกระเพาะอาหารลำไส้อะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาอาจจะปัญหากลับมาอีกครั้งเพราะบางทีเราทำงานเยอะแล้วการใช้ชีวิตของเราการกินการอยู่การ นั่งการเดินพักผ่อนอะไรมันยังไม่ลงตัวไม่สมดุลเท่าไหร่ในวันนี้ก็ลองปรับดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์12ค่ะ12การงานวันนี้อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะความรับผิดชอบใหม่นะหรืองานใหม่บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ตื่นเต้นดีนะวันนี้ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พัฒนามีโอกาสในการพัฒนาตัวเองนะคืองานมันเหมือนกับว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นนะแล้วคุณเองคุณก็สนุกสนานในการทำด้วยนะรู้สึกกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาแต่ความสำเร็จอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะมันเหมือนกับว่าเราเองเราก็ต้องค่อยๆไปทีละสเต็ปเนาะเอาเป็นว่าเราก็ลุยเต็มที่ค่ะมีความสุขกับการทำงานสนุกเรื่องการเงินนะต้องมีวินัยให้มากขึ้นนะคะวินัยในการใช้เงินจะใช้จะจ่ายแต่ละอย่างนะคะวันนี้ขอให้เน้นที่ มีเหตุผลที่สมควรไม่ใช่ใช้ตามอารมณ์หรือบางทีคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องเงินทองทองนะจะจ่ายอันนี้ไหมจะซื้ออันนี้ไหมแบบเนี้ยนะคะก็คืออาจจะต้องมีการที่แบบควบคุมความรู้สึกควบคุมความอยากตัวเองมากพอสมควรแต่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะมีใช้จ่ายอยู่ ความรักนะคะวันนี้ค่อนข้างลังเลใจ คนโสดมีปัญหาในการเริ่มต้นคุณจะลังเลใจในการที่จะคุยกับใครสักคนลังเลใจในการที่จะให้ใจกับใครสักคนบางท่านอยู่ในสถานการณ์แอบรักแอบชอบแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าฉันจะบอกรักเขาดีไหมนะจะสานต่อหรือเปล่านะคะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าบางทีด้วยความรู้สึกเรามันยังไม่นิ่งยังไม่แน่ใจก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ความรักของคนมีแฟนมีคู่ถือว่าก็ยังรักกันโอเคอยู่เนาะแต่วันนี้อาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ควบคุมการที่จะแบบว่าบางทีอาจจะมีเหวี่ยงมีน้อยใจมีไม่พอใจหรือมีเรียกร้องความสนใจกันบ้างนะเล็กๆน้อยๆพอให้แบบว่า <laughs> พอให้มีเขาเรียกว่าหงุดหงิดนิดๆนะคะแต่แม่หมอมองว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณเป็นผู้หญิงวันจันทร์นะคะแฟนคุณเขารักคุณแหละแต่ว่าเราเองเราต้องพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาขึ้นขึ้นลงลงนะเขาต้องรับมือกับอารมณ์ของเรานะคะกับคำพูดคำจากับการแสดงออกของเราด้วยเพราะฉะนั้นควบคุมให้มันนิ่งมากหน่อยเนาะ ส่วนผู้ชายวันจันทร์นะคะต้องพยายามเข้าใจอารมณ์แฟนบางทีเขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไม่มีอะไรหรอกมันอาจจะเป็นระบบฮอร์โมนหรือมันเป็นเรื่องของเขาวันนั้นของเดือนอะไรแบบนี้ก็เข้าพยายามเข้าใจกันนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงแต่คุณเองคุณจะทุ่มในเรื่องของการงานคุณมุ่งมั่นเรื่องการงานคือมีอะไรที่จะต้องทำเยอะแยะนะอาจจะไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากเท่าไหร่ก็หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเลขนำโชคของคุณค่ะ411 411นะคะ เรื่องการงานค่ะ วันนี้ค่อนข้างนิ่งแต่นิ่งแบบดีอยู่นะยังงานยังดีงานยังมั่นคงงานยังสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้เพียงแต่วันนี้มันเป็นวันของการประคองตัวเป็นวันของการที่คุณพยายามทำงานในสิ่งที่เราทำมาทุกวี่ทุกวันนะคะทำสิ่งเดิมๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นอะไร คือบางทีทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันวันนี้เหมาะสำหรับการประคองตัวเรื่องของการงานสิ่งไหนที่ทำได้ทำไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ เขาเรียกว่าประคองตัวส่วนเงินดีมากนะวันนี้มีดวงลาภลอยนะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะเสียดายไม่ใช่ต้นเดือนกับกลางเดือนเนาะนะเป็นดวงลาภลอยนะคะหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสในการหาเงินหาทองโอกาสในการทำเงินมีเงินผ่านมือนะคะเงินคือมันพอมันเป็นวันของโชคลาภเนี่ยเงินมันจะดีมากกว่าปกตินะบางทีอาจจะมีลาภลอยอย่างที่บอกหรือบางทีอาจจะมีช่องทางหาเงินใหม่ๆได้รับเงินก้อนได้รับของมีค่าซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะถือว่าวันนี้โอกาสดีๆนะโอกาสทางการเงินมาแล้วนะคะไม่ได้คาดคิดมาก่อนด้วยก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนความรักค่ะคนโสดนะมีมาคุยแน่นอนนะคะโดยไม่ทันตั้งตัวเลยเพียงแต่ว่าก็จะเป็นการคุยแบบค่อนข้างที่จะฉาบฉวยนะค่อนข้างที่จะฉาบฉวยบางทีเขาก็จีบเราเล่นๆบางทีเราจีบเขาเล่นๆคุยกันแบบพอให้มันแบบ ชุ่มชื่นหัวใจตื่นเต้นหวือหวาโดยที่ยังไม่มีอะไรแน่นอนว่าจะสานต่อกันจริงจังหรือเปล่านะคะก็ถือว่ามีความสุขไปวันๆกันแล้วกันนะก็ดูกันไปเรื่อยๆแหละบางทีอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้เพราะว่าตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่ามันก็มีชีวิตชีวาดีนะ คนมีแฟนมีคู่ก็รักกันดีค่ะนะวันนี้อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูมีชีวิตชีวาตื่นเต้นมีเซอร์ไพรส์บ้างนะคะถ้าคุณรู้ว่าแฟนคุณเขาไม่เซอร์ไพรส์อะไรหรอกคุณเองอาจจะต้องเป็นฝ่ายเซอร์ไพรส์ทำอะไรให้แฟนเขารู้สึกว้าวหน่อยนะก็จะทำให้แบบว่ากระชุ่มกระชวยทั้งสองฝ่ายเนาะความรักก็จะได้แบบนะมีความสุขมากขึ้น สุขภาพนะคะวางแผนการดูแลสุขภาพไว้หมดแล้วอันนั้นก็คิดว่าดีอันนี้ก็คิดว่าดีคุณรู้หมดว่าอะไรที่จะดีต่อสุขภาพต้องทำอย่างไรวางแผนไว้แล้วแต่ความเอาจริงเอาจังในการดูแลสุขภาพนะคะการมุ่งมั่นที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้นของคุณยังน้อยไปนิดนึงไม่ค่อยเอาจริงเอาจังก็อยากให้เพิ่มความเอาจริงเอาจังมากหน่อยนะคะ ต้องลงมือทำสุขภาพถึงจะแข็งแรงกว่านี้ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธ1018 1018 การงานวันนี้ทำงานอย่างสบายใจมีความสุขทุกอย่างราบรื่นเป็นวันของความสุขความสบายใจและก็ความสำเร็จด้วยนะคะคุณเองจะได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนลูกน้องบริวารไปติดต่อประสานงานอะไรก็ดีคือทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะมันไม่สร้างปัญหาให้คุณนะวันนี้แล้วคุณพอใจมากนะพอใจกับสถานการณ์การงานสุดๆเอาเป็นว่าทำอะไรก็ดีเนาะ การเงินมีใช้จ่ายสบายๆค่ะนะค่อนข้างที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองนะ อยากใช้ก็ใช้นะก็มีเงินใช้นะ <laughs> ถือว่าวันนี้อย่าไปกังวลเรื่องงานเรื่องเงินนะคะทุกอย่างมันเข้าทางคุณหมดเลยนะ ส่วนความรักนะคะยังเหมือนเดิมเนาะ คนโสดเองนะมีคุยแน่นอนนะคะมีคุยคุณอาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนมีคนรู้สึกดีกับคุณมีคนมาจีบมาชอบนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างนะนิสัยแตกต่างมันไม่ใช่สเปคอะนะบางทีก็ ฐานะหน้าที่การงานมันบางทีมันอาจจะมีความแตกต่างเยอะไปนิดนึงเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามแต่นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าความแตกต่างนี้อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเรามากเราทำให้เราไม่มั่นใจว่ามันจะสานต่อไปได้ไหมเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรกันหรือเปล่าก็คงจะต้องดูกันต่อไป <laughs> แต่ยังไงก็ตามแต่สเปคคุณก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> ฉันเลือกนะก็ดูกันต่อไปค่ะ คนมีแฟนมีคู่นะรักกันดีค่ะนะที่ต้องระวังเป็นพิเศษวันนี้คือการใช้อารมณ์นะการพยายามควบคุมซึ่งกันและกันนะเช่นนะผู้ชายวันพุธเองคุณอาจจะรู้สึกว่าวันนี้แฟนจู้จี้จุกจิกพอสมควรนะคะตามติดแจนะถามไปไหนอยู่ไหนอยู่กับใครอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะควบคุมพอสมควรก็ต้องพยายามเข้าใจเขารักคุณแหละ นะก็ ไม่ต้องไปถือสาหาความกันนะส่วนผู้หญิงวันพุธเองคุณอาจจะต้อง ปล่อยวางบ้างแล้วก็ยืดหยุ่นให้แฟนมากกว่านี้ไม่ต้องไปควบคุมเขามากเกินไปเขารักคุณเขาก็อยู่ในกำมือคุณเขาเชื่อฟังคุณทุกอย่างแหละนะเพียงแต่ว่าเราเองบางทีเราก็ต้องมีปล่อยๆบ้างเนาะ เรื่องของสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะคะไม่มีอะไรที่จะ ต้องห่วงนะแต่คุณเองคุณค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองให้แบบว่าดีเราสามารถดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ได้นะคะก็ สู้ๆ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ขยับหน่อย คนเกิดวันพฤหัสบดีเลขนำโชคของคุณ1595 1595 เรื่องการงานวันนี้ทุ่มเทมากสุดๆนะคะตัวคุณเองต้องบอกว่าต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ พอคุณทุ่มเทคุณเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานนะคะเรียกว่าทำงานไม่ลืมหูลืมตาพอเราทำงานไม่ลืมหูลืมตาเราก็ต้องคาดหวังว่ามันต้องดีมันต้องสำเร็จแล้วคนอื่นก็ต้องช่วยเราคนอื่นก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบเนี้ยนะมันจะออกแนวแบบเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อารมณ์เหวี่ยงโมโหง่ายนะต้องควบคุมตรงนี้ด้วยนะคะบางทีอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่นได้เพราะว่าเขาคนอื่นทำไม่ได้ดั่งใจคุณ ในขณะเดียวกันนะคะอาจจะ เรื่องของงานเนี่ยต้องเน้นที่ความถูกต้องหน่อยเนาะคือบางทีมันก็จะมีแบบรถเลี้ยวหรือบางทีมีคนมาแบบไม่หวังดีกับเรานะคะบางทีเราจะรู้สึกเหมือนกับเพื่อนร่วมงานเตะตัดขากันหรือเปล่านะคะพูดอะไรลับหลังเราไหมทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนไม่ซื่อตรงกับเรานะคะก็คงจะต้องพยายามที่จะ ดูแลให้ดีอย่าให้คนมาเอาเปรียบหรืออย่าให้คนมาหลอกลวงประมาณนี้ นะแต่โดยรวมแม่หมอยังมองว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้นะเพียงแต่มันจะมีอารมณ์หงุดหงิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องการเงินมีใช้จ่ายสบายๆนะวันนี้ก็เน้นนะ <laughs> จ่ายเรื่องของการกินการอยู่เยอะไปนิดนึงนะคะขอใช้คำว่าเยอะไปนิดนึงนะในขณะเดียวกันไอ้ความกระตือรือร้นในการที่จะหาเงินหาทองก็ไม่เยอะกระตือรือร้นที่จะใช้มากกว่าเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เรื่องการกินนะระวังเรื่องน้ำหนักหน่อยก็แล้วกันนะคะแต่โดยรวมแล้วไม่เดือดร้อนหรอกค่ะ ส่วนความรักนะคะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะวันนี้ก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนโสดก็อยากคุยไม่ได้คุยนะออกแนวแบบบางท่านก็เรื่องราวเก่าๆวนเวียนมาทำให้รู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะบางทีเราก็ใช้ชีวิตของเราปกตินั่นแหละนะเขาก็ไม่ได้ไปคิดถึงอะไรมากมายเรื่องแฟนเก่าคนเก่าแต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบางสถานการณ์มาสะกิดใจให้คุณรู้สึกเหมือนกับอยู่ดีๆก็มาเจ็บอีกครั้งอะไรแบบเนี้ยนะคะมีอะไรมาสะดุดมาสะกิดใจให้คุณรู้สึกว่ามันเศร้าอีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าพยายามหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า คนมีแฟนมีคู่นะก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่วันนี้อาจจะมีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือไม่พอใจหรือมีเรื่องที่ทำให้แบบว่าอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยรู้สึกแฟนไม่สนใจอะไรแบบเนี้ยก็คงต้องพยายามที่จะปล่อยวางแล้วก็ถ้าจะมีใครสักคนทำอะไรผิดต่อกันบางทีอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงมีเรื่องของความระแวงไม่ไว้ใจกันนะให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะคะเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ สุขภาพนะคะถ้าจะเจ็บป่วยก็เป็นลักษณะเหมือนอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปกตินะจากการทำงานหนักจากท่าทางในการทำงานจากการที่คุณทุ่มเทเรื่องงานมากๆเนี่ยบางทีมันมีอยู่แล้วนะคะอาการปวดเมื่อยพวกนี้นะก็ดูแลตามอาการค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ4510 4510 การงานวันนี้ทุ่มเท เมื่อทุ่มเทแล้วนะคะมีโอกาสที่ได้รับการยอมรับคือคนรอบข้างเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็ยอมรับว่าคุณเจ๋งคุณเก่งนะคะคุณดูแลบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมากนะคะทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถและโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะโชว์ความสามารถให้เต็มที่เลยนะคะเขามองคุณอยู่เขาเล็งคุณอยู่คุณได้ดีแบบเติบโตก้าวหน้าแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะก็จะวุ่นวายเล็กน้อยแต่ไม่ได้เดือดร้อนแบบถึงขั้นแบบว่าโอ้ยไม่มีจะใช้นะเพียงแต่ว่าบางทีไม่ว่าจะทำอะไรเพื่อให้ได้เงินมันก็จะดูต้องผ่านอุปสรรคไปก่อนถึงจะได้เงิน วุ่นวายพอสมควรแต่ก็เอาตัวรอดได้ เรื่องความรักนะคะถือว่าดีนะคนโสดแม่หมอก็ยังมองว่าคุณมีโอกาสเจอถูกใจนะคะเจอคนที่ใช่เจอคนที่แบบว่าถ้าได้คบกันน่ะถ้าจีบกันถ้าได้คบกันต่อไปในอนาคตเนี่ยจะแบบว่าเป็นคนที่จะช่วยสนับสนุนกันให้ชีวิตก้าวหน้ามั่นคงต่อไปเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาพูดคุยในวันนี้หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนแนะนำให้รู้จักกันเรียนรู้กันเอาไว้นะคะเรียนรู้กันเอาไว้มีโอกาสในการสานสัมพันธ์ต่อไปด้วยค่ะนะจะช่วยส่งเสริมกันได้ดีเลยทีเดียว ความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็ดีเช่นเดียวกันอาจวันนี้ได้อยู่ด้วยกันวางแผนอนาคตด้วยกันนะคะนะทุกอย่างดีได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะที่มีปัญหาก็ได้พูดคุยปรับความเข้าใจนะก็รักกันเหมือนเดิมแหละนะคะ สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงอยู่ ให้ระวังในเรื่องของความเครียด ความตึงเครียดจากการทำงาน ตึงเครียดกับสถานการณ์ต่างๆ กับปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาในวันนี้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินพอตึงเครียดบ้างบางทีเราก็จะมีแบบว่าปวดบ่าปวดไหล่ปวดหัวบ้างนะถือว่าเล็กๆน้อยๆเนาะก็ดูแลตามอาการไปค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์งานเด่นมากนะคะ แต่เงินไม่ดีเท่าไหร่ เลขนำโชคของคุณค่ะ1910 1910 งานวันนี้เป็นวันของความสำเร็จเป็นวันของความหวังเป็นวันของความสุขนะเป็นวันของความกระตือรือร้นตัวคุณเองมีชีวิตชีวาทำงานอย่างมีความสุขเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าพลังกลับมาละนะพลังกลับมาแล้วเริ่มมีความหวังเริ่มมองเห็นทางออกทางไปอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องการงานเข้ามานะคะนะคนตกงานคนหางานนะคะวันนี้ลุยเต็มที่เลยนะมีโอกาสได้งานที่ชอบงานที่ใช่แล้วเป็นงานที่แบบว่าจะก้าวหน้าต่อไปในอนาคตด้วยเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างดีเป็นไพ่ของความสำเร็จนะความหวังความสดชื่นสดใสอนาคตสดใสรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นลุยงานได้เต็มที่วันนี้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ส่วนการเงินต้องเผื่อเงินสำรองเอาไว้หน่อยบางทีมันจะมีค่าใช้จ่ายวันนี้จ่ายไปเยอะหน่อยนะคะนะอันนั้นก็ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องจ่ายแต่แม่หมอยังมองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณรู้ว่าต้องจ่ายแหละ <laughs> เพียงแต่ว่าพอจ่ายไปจริงๆก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมจ่ายเยอะจังเลยในขณะเดียวกันบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายรับที่เข้ามานะออกแนวเรื่องเงินเงินทองทองออกแนวผิดหวังมากกว่าสมหวังนะคะก็ต้องเผื่อใจแล้วก็เผื่อเงินสำรองไว้ด้วย ความรักไม่ได้ดั่งใจค่ะวันนี้คนโสดก็ <laughs> คือ คนที่ชอบก็ไม่ได้คุยคนที่มาคุยก็ไม่ชอบนะมันออกแนวนั้นนะบางท่านก็รู้สึกดีกับใครบางคนก็พยายามจะจีบแต่เขาก็ยังเฉยนะวันนี้มีอุปสรรคเรื่องความรักหน่อยเพราะฉะนั้นเราปล่อยวางแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันมาก คนมีแฟนมีคู่นี่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งเลยไอ้รักกันนะรักกันแต่วันนี้บางทีอาจจะไม่ตัวคุณก็แฟนคุณอะค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะคะถ้าได้คุยกันมันก็จะไม่ได้ดั่งใจเหมือนกับว่าเขาทำอะไรก็จะไม่ถูกใจเราเราพูดอะไรก็ไม่ถูกใจเขาก็ต้องควบคุมให้ดีนะคะนะอย่าใจร้อนใจเย็นๆเวลาที่เราหงุดหงิดเนี่ยอย่าคุยกับแฟนนะคะหลบไปก่อนนะรออารมณ์ดีๆอารมณ์เย็นๆค่อยคุยกันนะคะ เรื่องสุขภาพนะยังแข็งแรงตัวคุณเองต้องเอาจริงเอาจังในการดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วล่ะนะคะในขณะเดียวกันก็ถ้ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยให้หายเองรีบหายามากินรีบรักษานะคะแล้วทุกอย่างจะไม่บานปลายมันก็จะจบในวันเดียวนะคะก็รักษาหายในเร็วๆวันนี้แหละเนาะ เอาล่ะดวงประจำวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 อย่าลืมนะคะนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ